น้องๆเหมียว น้องๆเหมียวน้อย น้องเหมียวน้อยลูกแม่ผสมสี เมตตากรุณาปราณี นอนอยู่ในมุ้งสบายใจนะหลวงปู่แวะมาเยี่ยมหน่อยค่ะ แม่ผสมสีหลวงปู่แวะมาเยี่ยมหน่อยเนาะสบายดีนะคะ ตอนนี้ข้างนอกฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ ข้างนอกฝนตกอย่างแรงเลย อยู่ข้างในนี่ดีแล้วเนาะ น้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวหลวงปู่มาเยี่ยม ก็ออกมาเดินเล่นเอามาหาหลวงปู่ละ แม่ผสมสีดูแลลูกดีๆนะ ข้างนอกฝนตก พี่ๆเขาก็ได้รับ ผลกระทบ จากไปหลายชีวิตแล้ว ขอให้ดูแลลูกดีๆนะคะ จะได้อยู่กันไปเลย อยู่กันนานๆเติบโตมาเป็นร่างกายแข็งแรงนะ ขอไว้อะไรกับพวกพี่ๆที่เขาจากไปด้วยนะ ออกมาด้านนอกก็ มืดสนิท เมื่อกี้ฝนตกฟ้าร้องคำรามฟ้าผ่าลงด้วย มาอย่างแรงตอนนี้เริ่มเบาเม็ดลงแล้ว ฝนเบาเม็ดลงแล้วแต่น้ำ น้ำขึ้นมาเจิ่งนองเลย น้ำมาเจิ่งนองเลยออกไปดูไม่ได้ก็ อยู่ตรงนี้แหละนะ ฝนลมก็แรง ลมก็แรงสาดมาทางนี้เปียกหมดละเปียกปอนหมดเลยครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ครับ เมียวเมียวก็ วิ่งหลบบนศาลานั่นนะครับ ตอนนี้ก็มี อยู่ กันไม่มากแล้ว อยู่กันไม่มากแล้วเนาะ ที่จากไปก็ หลาย จากไปก็หลาย ส่วนที่ยังแข็งแรงอยู่ก็อยู่ที่นี้ก็อยู่กันไม่เยอะแล้ว นอนคุดคู้อยู่ตรงนี้ก็มีครับ นี่คือโชคดี โชคดียังอยู่ดีครับ นี่เจ้าบุญทอง เจ้าบุญทองอยู่ตรงนี้ดีอยู่ ยังแข็งแรงดีอยู่ครับ สีทองน้อยนอนตรงนี้ ก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่ครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่า ฝนตก ฝนตกชุ่มฉ่ำ น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ก็คงจะไม่ไม่หนักหนาเท่าไหร่ก็อยู่อยู่เหนือตอนบน ส่วนภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ทราบข่าว น้ำเยอะ เขื่อนต่างๆก็เริ่มจะระบายน้ำลงไปแล้ว ก็ขออำนวยพรให้กับทุกคนทุกท่าน อยู่รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ